สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Happy Gaming Channel วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Animal Crossing นะครับ และผมกำลังจะพาไปชมเกาะที่ part นี้เนี่ยไม่ได้ไปพาชมเกาะ ห้า ดาวนะ ต้องบอกว่าไปพาชมเกาะที่แปลกแหวกแนวนะครับ คือเจ้าของเกาะเนี่ยเขาเคลมว่าเกาะเขามีแต่น้ำ นั่นก็คือผมจะต้องเตรียมชุดว่ายน้ำมาให้พร้อมนะฮะ เอ้ย เดี๋ยวเราจะไปกระโดดน้ำกันนะครับ อ่า ทีนี้ถ้าดูจากแผนที่ <laughs> ผมไม่กล้าเริ่มไหนเลย ดูจากแผนที่ก่อนแล้วกันนะครับ ก่อนนี้มีบ้านอยู่สามหลังนะครับ แล้วก็ดูสังเกตที่แผนที่เกาะเห็นไหม น้ำทั้งเกาะ เกาะในเกาะ เกาะในเกาะนะครับ เป็นเกาะที่อยู่ในเกาะนั่นเอง อ่า ไม่ธรรมดาจริงๆ เอ่อ ผมต้องว่ายน้ำไปใช่ไหม แต่ดูแล้วน่าจะ ใช้เวลา ผมว่าต้องใช้เวลาในการทัวร์เกาะนี้แน่นอน เพราะว่าอาจจะต้องกระโดดข้ามก้อนหินไปนะครับ ไปทางไหนก่อนดีวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราจะตามเข็มนาฬิกาแล้วกันเนาะ เริ่มจากตรงกลาง ตรงกลางนะครับ แล้วไปวนซ้ายแล้วกันเนาะ ตามเข็มไป ประมาณนี้ มา ก็บริเวณศาลากลางนะครับ ตกแต่งไปด้วยเครื่องดนตรี บอยแบนด์ <laughs> เอาไว้ให้น้องๆมา เล่นดนตรีกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นสวนดอกไม้นะ มีน้ำพุอยู่ตรงกลางนะครับ เอ่อ ผมจะไปสนามบินยังไง ปกติผมจะต้องเริ่มจากสนามบินนะฮะ เดี๋ยวลองลองกระโดดไป กรึบกรึบ คือทั้งเกาะเนี่ยผมว่า <laughs> อาจจะต้องเดินทางด้วยวิธีนี้เท่านั้นนะครับ นี่ อันนี้คือสนามบิน ใช่ไหม เวลาเข้าสนามบินเข้ามาปั๊บ ก็บริหารต้นขาดีๆนะครับ <laughs> บอกเลย เมื่อกี้เข้าสนามบินมาก็เจอหุ่นซ้ายมือนะครับ หุ่น robot แล้วก็ก็อดซิลล่าขวามือต้อนรับเลย อ้าวเรามาบริเวณซ้ายมือก่อนนะครับ ปลาเปอร์นี่มุดน้ำหนีหมดนะฮะ เวลาเรากระโดด แต่ว่าดอกซากุระเขาเยอะจริงๆ เต็มพื้นเลย ขอมาดูชายหาดก่อนละกันนะครับ ชายหาดตรงนี้มีต้นมะพร้าวอย่างเดียวนะ ไม่มีอะไรนะครับ มา บริเวณซ้ายมือนี้เป็นบ้านน้องมาเชลคนแรกเลยนะครับ และบริเวณชายหาดก็ยัง ไม่มีอะไรเท่าไหร่ ถัดจากบ้านน้องมาแชลมาก็เป็น อันนี้อันนี้เป็นแบบโซนโซนที่อยู่อาศัยของน้องๆนะครับ โซนที่อยู่อาศัยของน้องๆ แล้วก็ขวามือนี้น่าจะเป็นบ้านเจ้าของบ้านนะครับ ชายหาดน่าจะยังไม่เสร็จเนาะ งั้นผมพาไปดูความแปลกแล้วกัน ของของของเกาะนี้ที่ต้องแบบ เนี่ย คือมีแต่น้ำกระโดดลงได้ปะ คือมันเนื่องจากมันเป็นแม่น้ำนะครับ ผมไม่สามารถกระโดดกระโดดลงไปว่ายน้ำได้ ถ้ากระโดดลงไปว่ายน้ำได้นี่คงแบบ สนุกอะ อันนี้กระโดดไปว่ายน้ำไม่ได้นะครับ ก็ <laughs> ได้แต่กระโดดข้ามก้อนหิน กระโดดกันให้น่องโตเลยนะครับ เพลินๆไป คือถ้าจะมาเกาะนี้ ต้องบอกเลยว่าใช้เวลาในการเดินทางนะครับ เพราะว่าเนี่ยก็จะกระโดดทีละก้อนทีละก้อน อันนี้เป็นโซนก้อนหินใช่ป่ะที่เขาเอามาเรียงไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ เออผมต้องวางแผนการเดินทางให้ดีนะ ว่าจะไปทางไหน <laughs> ขี้เกียจย้อน มันนาน นะ ก็ตรงนี้ข้างบนตรงกลางเป็นแบบ แนวอวกาศผสมกับไดโนเสาร์ หน้า museum เหรอครับ เอ้ย ถ้าเกิดเอาของวางไว้ผมก็เข้า museum ไม่ได้สิ ใช่ป่ะ เออ เข้า museum ไม่ได้นะครับ <laughs> เออ เดี๋ยวนะ มันลงได้ไหม ลงก็ไม่ได้ ไปต่อก็ไม่ได้ แล้วผมต้องไปยังไง <laughs> เออ อันนี้เป็น โซนข้าง museum นะครับ ข้างขวา museum ก็ ฟอสซิลไดโนเสาร์มาวางยาวๆเลย มาลงไปข้างล่าง กระโดด กระโดดมา เสียดายคือว่ายไม่ได้ เสียดายจริงนะครับ ถ้าเกิดว่ายน้ำแบบในแม่น้ำได้นี่คงสนุกอะมาเกาะเนี่ย ไม่ต้องมานั่งกระโดดหินทีละก้อนแบบนี้นะ ว่ายน้ำเอา <laughs> ก็เป็นเกาะที่ ผมว่าเจ้าของเกาะเขาคงต้องใช้เวลานานมากแน่ๆเลยนะครับ ในการที่จะแต่งเกาะให้ออกมาเป็นแบบนี้ คุณผู้ชมลองนึกภาพดิ ต้องมานั่งขุด แทบจะเรียกได้ว่าขุด ขุดทั้งเกาะอะ <laughs> ขุดทั้งเกาะนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปขวามือก่อน ขุดทั้งเกาะใช้เวลากี่วันเนี่ย โซนนี้เป็นโซน เอ่อ ผลไม้ต้นไม้ใช่ไหม นะครับ ตรงนี้เป็นโซนดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบสีดำ อ่า เพื่อจะฟาร์มสีทองนะครับ เพื่อจะเอาสีทอง ทีนี้ ข้างบนนี้เป็นสิ่งมหัศจรรย์ทั้งเจ็ด แล้วผมจะขึ้นไปยัง <laughs> ผมต้อง ผมต้องทำพิธีก่อนใช่ปะ ทำพิธีกระโดดรอบเกาะ ก่อน มีทางขึ้นไหมให้ ทางขึ้นอยู่ข้างหลังนี้นะครับ <laughs> กระโดดทีละแบบทีละครั้งทีละครั้งอย่างนี้เลยนะ นี่ในที่สุดผมก็เดินทางมาถึง สิ่งมหัศจรรย์ของโลก ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่นะ นิวยอร์กเนี่ยไม่ไม่น่าใช่ไหม ไป เอ่อ ผมควรจะต้องไปทางไหนต่อทางซ้ายเนาะ กระดึบกระดึบไป นะครับ น่องโตเลยทีเดียว อ่ะ เดินลงมา ติดอีก ไปไม่ได้ <laughs> นี่เรามาทัวร์เขาวงกตหรืออย่างไร นี่ ส่วนบริเวณนี้เป็นตรงไหนเนี่ย ด้านขวา เดี๋ยวเดี๋ยวผมยังไม่ได้ผ่าน campsite ผมต้องไป campsite ก่อน ซึบซึบซึบนี่ แถวนี้หรือเปล่า campsite ก็ไม่มีอะไร campsite คือตั้ง ตั้งตรงกลางเฉยๆนะครับ กลางสวนดอกไม้ดอกทิวลิป ทีนี้ผมเห็นมีลูกศรอะไรแบบๆเขาชี้ไปไหน เป็นเกมเหรอ อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว ผมเข้าใจแล้ว คือเหมือนว่าตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นเกม คล้ายๆเกมเศรษฐีอ่ะ เขาเรียกว่าเกมอะไรอ่ะ ที่ให้ทอยลูกเต๋าอ่ะ หมุนลูกเต๋า หยุด หยุด ได้หก ได้เจ็ด ก็นับไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ อ๋อ เหมือนทำเกาะให้เป็นเกมเล่น เป็นเกมนะครับ ก็วิ่งไป เกม ตึ๊ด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  ผมอยากรู้ว่าวิ่งจะวิ่งไปถึงตรงไหนนะครับ ตามทางมาเป็นเกม ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด finish เสร็จสิ้น จบตรงนี้แล้ว อ้าว ไม่ได้วนต่อหรอ คือประมาณว่าใครมาถึงตรงนี้แล้วชนะใช่ไหมครับ ใครมาถึงตรงนี้ก่อนชนะนั่นเอง อ๋อ ตรงนี้มีแบบสะพานด้วยเหรอ คือใครมาลงตรงนี้ก็ขึ้นได้ใช่ปะ F นี่น่าเป็น forward นะครับ back นี่คือ backward คือใครมาตก F ก็เดินหน้าหนึ่งช่อง ส่วนอันนี้คืออะไรไม่แน่ใจอาจจะต้องแบบหมุนป้าย ได้ของรางวัลพิเศษประมาณนี้ ทำเป็นทำเกาะให้เป็นเกมนะ เออ ก็น่าสนใจนะครับ เอาไว้เล่นกับเพื่อนก็น่าสนุกดีนะ เออ ใครเอาไปเป็นไอเดียเล่นกับเพื่อนเจ๋งนะ คิดดูดิ คือถ้าเกิดทำทั้งเกาะมันคงจะแบบโหยเล่นกันเป็นวันอะ คุณผู้ชมคิดไหม ถ้าทำทั้งเกาะคงเล่นเป็นวันนะครับ เออ ส่วนบริเวณนี้เป็นถังขยะเหรอ อันนี้บ้านเจ้าของบ้านนะ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมมาดูแล้วกัน ไปขวามือก่อน ขวามือไปอย่างไร ทางนี้นะครับ ตรงนี้เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งที่ยังไม่เสร็จ ยังไม่ได้ต่อ เอ่อ ขึ้นไงครับเนี่ย ขึ้นไม่ได้ ไปยังไง ข้างบน โอเค วิ่ง <laughs> ขออนุญาตวิ่งฝ่าดอกไม้ไปเลยนะครับ ไป เราจะไปโซนขวามือนะครับ วิ่งฝ่าดอกไม้ไปเลย ดอกไม้ดอกร่วงไหมถ้าวิ่งฝ่าอย่างนี้ ร่วง อ๋อ โอเค เป็นลองลองเฉยๆ แต่ของจริงคือเจ้าของเกาะเขาไม่น่าจะร่วงนะครับ ส่วนขวามือตรงนี้ก็เป็นโซนที่อยู่อาศัยนะครับ โซนที่อยู่อาศัยของน้องๆ ตรงนี้มีอะไร ตรงนี้มีอะไร มีป้ายมารีนา ตรงนี้เป็นคุก คุก อ๋อ นี่มาทางนี้ได้นี่เอง ตรงนี้เป็นคุกนะครับ เอ่อ เอาไว้ทำอะไร <laughs> อ่ะมาเดินลงมา มาบริเวณชายหาด อ่ะ อันนี้อาจจะเป็นแท่นรางวัลหรือเปล่า อาจจะเป็นแท่นรางวัลนะครับ ใช่ป่ะ ส่วนตัวนี้เอาไว้กระโดดน้ำ ว้าย เอาใหม่ เอาใหม่ ไม่ ไม่สวยเลยนะครับ ท่าเมื่อกี้ <laughs> ขึ้น ขึ้นไม่ได้ มีอยากเก็บจังเลยแต่เก็บ เอ้า เก็บได้ด้วยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวดูนะครับ ว่าจะเก็บได้จริงหรือเปล่า ผมว่าไม่น่าจะเก็บได้หรอก อันนี้เป็นโซนโรงหนัง ใช่ปะ โซนโรงหนังหรือโซนอะไร โซนโรงหนังแหละ คือจะเข้าไปดูก็ไม่ได้นะครับ <laughs> โซนพรมแดงนี้ มา ตรงนี้ผมมาไปแล้ว ก็เดินซื้อข้างหลังมา หมดแล้วนะครับ <laughs> คือ คือก่อนนี้อาจจะเรียกว่ายังแต่งไม่เสร็จ คือไม่ได้ ไม่ได้แต่งอย่างนี้เลยว่ะ <laughs> ประมาณว่าเอาฮานะครับ ทำเกาะเป็นเกาะ คือแต่งอย่างเดียวคือทำเกาะเป็นเกาะในน้ำอ่ะ เกาะบนเกาะ เกาะในเกาะ เออ ประโยชน์อย่างเดียวก็คือ ทำให้เดินทางลำบากแค่นั้นเองนะครับ แทนที่จะใช้เวลาแค่ห้านาทีในการเดินทาง อ่ะ ก็เป็นใช้เวลาสิบนาทีแทน <laughs> เพราะต้องกระโดดแบบนี้นี่แหละ ไปเดี๋ยวเราไป ดูบ้านเจ้าของเกาะกันนะครับ ขออนุญาตทำลาย ขออนุญาตทำลาย ขออนุญาตทำลายดอกไม้ ไป บ้านเจ้าของเกาะอยู่ทางนี้ ดูว่าในบ้านแต่งหรือยัง ยังไม่แต่งนะครับ ผ่าน <laughs> สรุปนะครับ มาเยี่ยมชมเกาะนี้ไม่ได้ใช้เวลาไม่ได้ใช้เวลานานอย่างที่คิดนะครับ เพราะว่าเกาะยังแต่งไม่เสร็จเท่าไหร่ แต่ที่นานก็คือเนี่ยแหละการเดินทางเฉยๆนะ เพราะต้องกระโดดข้ามหินข้ามแม่น้ำอย่างนี้ เกาะนี้เรียกได้ว่า ใช้เวลาทำนานพอๆกับเกาะที่แต่งเสร็จแล้วนะผมว่า <laughs> ก็ต้องมานั่งขุดน้ำทั้งเกาะนะครับ แล้วก็ที่ผมประทับใจก็คือตรงนี้แหละเกมที่เขาแบบ มีไอเดีย ทำเกมนะ เออเอาไว้เล่นกับเพื่อน ชวนเพื่อนมาเล่นก็น่าสนุกดีนะครับ ผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดผมเก็บอย่างเงี้ยไปใช่ป่ะ ไม่ขึ้น ใช่ เพราะผมเคยอ่านเจอว่ามันจะเก็บไปทำอะไรไม่ได้นะครับ เนี่ยมันฝันอยู่ทำอะไรไม่ได้นะ โอเค ก็ผมจะถ่ายรูปหน้าปกตรงไหนดีแล้วเนี่ย <laughs> ของเกาะนี้ เอาตรงไหนดีครับคุณผู้ชม ตรงนี้ละกัน ดูตรงนี้น่าจะสวย สวยสุดละ สวยสุดแล้วหรือเปล่า หา หามุมถ่ายรูปนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ สำหรับเกาะนี้ก็หวังว่าคุณผู้ชมจะมีไอเดีย เอาเป็นแบบไอเดีย เอาไว้เล่นกิจกรรมกับเพื่อนนะครับ ตรงนี้แล้วก็เป็นเกาะที่เอาฮานะ คือแม่น้ำเนี่ยมันมันว่ายไม่ได้ครับ มันได้แต่กระโดดข้ามอย่างเดียวนะ ก็เป็นเกาะที่แปลกอีกเกาะหนึ่ง เดี๋ยวผมจะทำซีรีส์เกาะแปลกๆดีไหม เออ เกาะสวยๆทำมาเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวทำซีรีส์เกาะแปลกๆบ้าง ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ คุณผู้ชมขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมและติดตามนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ part หน้า สำหรับ part นี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันครับ บ๊ายบาย ปรบมือให้ตัวเอง ปรบมือให้เจ้าของเกาะด้วย